อันนั้นคืออันนั้นคือข้าวโพดอะไร
ข้าวโพดหวานครับพี่
ข้าวโพดหวานสีสีเหลืองเหรอ
หมด
เอามาเทเลยเทเทเท
กองแรกหมดไปแล้วนะครับ
เอายกมาเทเลยจ้า เทเยอะๆเลย คนไหนอยากช่วยเกษตรกรต้องมาซื้อที่นี่นะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าพี่ญาน่ะไม่ได้เก็บค่าที่เขานะคนไหนที่ ปลูกผักแล้วแล้วราคาตกต่ำเอามาเทขายได้เลยพี่ญาช่วยขาย พี่ญาช่วยโพสต์ขายนะพี่ญาไม่เอาค่าที่นะ ช่วยกันขาย เทเลยเทเลยขายได้กี่โลแล้ว ขายได้กี่โลแล้วพ่อค้า หมดไปกี่ร้อยโลแล้ว
เกือบห้าเกือบห้าร้อยครับ
เกือบห้าร้อยโลแล้วยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงขายได้ห้าร้อยโลแล้วดีไหมชอบไหม
ดีครับชอบครับ
ฮะ
ชอบครับ
อ่าชอบมากเลยบอกเลยบอกคนคนกาญจนบุรีที่ปลูกข้าวโพดบอกเขา
ก็ใครมีที่ขายครับก็ที่นี่เขาให้โอกาสเขาได้ได้นำพืชผลมาขายที่นี่แล้วไม่ได้เก็บค่าที่ครับให้ขายฟรีครับผม
อืม ดีไหมชอบไหม
ครับดีครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสครับผมครับ
จ้า ขายดีๆนะเพราะว่าพี่ญาช่วยขายแล้วพี่ญาก็มีพื้นที่ให้วางขายนะมากันเยอะแต่ว่าต้องมาติดต่อก่อนเพราะว่าบางวันพี่ญาช่วยขายได้ไม่ได้หลายเจ้านะ บางทีพี่ญาอาจจะช่วยคนนี้หรือไม่ช่วยคนนู้น มากันทีละคันแต่ว่าติดต่อมาก่อน ขายได้ห้าร้อยโลแล้วอ่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะ คนไหนดูอยู่ก็มาเลยนะมาช่วยกันซื้อ โลละแปดบาทเองอ่ะถูก ซื้อคนละแปดบาทเท่ากับได้ช่วยเกษตรกรชาวไทยนะ ได้บุญด้วยนะลงทุนแค่แปดบาทแต่คุณได้บุญนะเออ มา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  แม่มีคนขายข้าวมันไก่ยัง ใครขายอ่ะ เอาทำไมอ่ะ ไม่มีคนขายเหรอข้าวมันไก่ ขอคนขายข้าวมันไก่คนหนึ่ง ขอคนช่วยขายข้าวมันไก่คนหนึ่งนะ ข้าวมันไก่ก็จะขายข้าวโพดก็จะขาย ข้าวมันไก่ก็ขายดี ข้าวโพดก็ขายดี คนละแปดบาทแปดบาทลูกค้าช่วยโอ๊ยมาแล้ว
เดี๋ยวจะเอาจักรยานบรรทุกไป
ช่วยเออนี่มาช่วยซื้อมานี่ก่อนมาพี่ญาก่อน
<laughs>
มาก่อนมาก่อนมาเข้ากล้องนิดนึงมาเร็วๆมาพี่ญาอยากให้เข้ากล้องนิดนึงมาเร็วๆมาช่วยเกษตรกร
เอาจักรยานมา
นะก็คือราคาตกต่ำใช่ไหม ราคาข้าวโพดตกต่ำชาวเมืองกาญชาวท่าม่วงเขาก็เลยมาขอพี่ญาขี่รถขึ้นมาเลยบอกว่าพี่ญาขอขายได้ไหมพี่ญาก็เลยให้ขายฟรีเลยแล้วช่วยขายด้วยนะ
เยี่ยมเลยครับ
แล้ววันนี้คุณพี่ซื้อกี่โล
ผมเอาจักรยานมาอยู่เดี๋ยวผมแบกไปผมจะซื้อไปหมดเลย
โอ้
<laughs>
อันนี้คือขาประจำโรงงานเรานะ
อ๋อ
ถีบจักรยานเพื่อสุขภาพแล้วแวะมาซื้อข้าวโพดนะ มามา ขายดีไหมขายดีไหม ขายดีไหมชอบไหม ชอบ <laughs> ปลูกแล้วรู้สึกว่ามีความหวังไหมตอนนี้
ก็มีความหวังครับก็คือเกิดว่า แล้วเรายังมีที่ระบายออกมาได้เราก็ เกษตรกรก็จะได้ไม่ต้องขาดทุนนะครับเวลาถ้าขายไม่ไม่
อืม
ลงทุนไปแล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ก็ต้องขาดทุนแต่นี้เราขายออกไม่ได้ก็ได้ทุนคืนอาจจะได้มีกำไรก็ได้ไปต่อยอดต่อได้ครับ
อ่าล้มล้มล้ม
เออ
ครับ
ดีไหมตอนนี้พี่ญาทำแบบนี้
อ่าดีครับแบบนี้ดีครับ
ชวนเพื่อนชวนเพื่อนที่ปลูกผักปลูกหญ้า
ครับ ก็นะครับใครที่อ่าพืชผลที่ราคาไม่ดีนะครับ
ดูกล้อง
แล้วไม่มีที่ขายก็มาสามารถมาขายที่นี่ได้นะครับพี่ญาให้โอกาสทุกคนนะครับให้มีพื้นที่ทำกินแล้วก็สามารถนำพืชผลของตัวเองมาขายตรงกับผู้ซื้อได้เลยครับ
อืม
ครับ
มาขายได้เลยเราจะได้ไม่ต้องคือเราจะได้ปลูกแล้วเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีที่ขาย
ขอบคุณครับ ครับผม ใช่ครับก็คือส่งตลาดไปแล้วถ้าตลาดมันเต็มเราก็มาระบายขายตรงกับ
นะ อืม
ผู้ซื้อได้เลยครับผม
พี่ญายินดีเลยนะ
ครับ
ยินดีมากเลยแล้วขายดีชอบอ่ะชอบอ่ะ <laughs> แป๊บเดียวได้ห้าร้อยโลอ่ะเคยขายได้แบบนี้ไหมในชีวิต
สร้าง สร้างอาชีพครับ
อ่าก็อันนั้นเป็นขาย
ฮะ ขายปลีกอ่ะเคยเคย
ขายปลีกยากครับยากครับก็คือต้อง
ใช่ขายส่งอย่างเดียว
ต้องใช้ที่คนเยอะๆต้องส่วนมากขายส่งครับขายส่งก็จะผ่านพ่อค้าคนกลางก็อย่างครับครับผม
อืม ใช่ ใช่คือขายยกยกสวนไง
อ่า
ใช่ครับ
แต่ราคามันจะต่ำกว่านี้ไงยกสวนอ่ะ
อ่าก็ธรรมดาเพราะว่าเราต้องมีกำไรกันต่อๆกันครับใช่ครับ
อืม ไปบอกต่อๆกันเลยนะ
ถ้าขายส่งมันต้องผ่านเอ่อ
ใช่
ก็ต้องเป็นธรรมดาใช่ครับ
ผ่านคนกลาง
อ่า
คนกลางก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
เป็นอาชีพที่ ต่อๆกันไปก็คือมีแรงงานตั้งแต่คนปลูกคนหักเนี่ยอาชีพนะครับ
ใช่ อืม
แต่บางทีผลผลิตมันเยอะข้าวโพดแจกพร้อมกันก็ระบายไม่ทัน
อืม
ก็พ่อค้า ต้อง ขายให้ผู้ที่
พี่ยาต้องอยู่ไม้มันอยู่ตรงนี้ไม้ไม้
ให้ได้ต้นทุนได้ ครับเพื่อให้ได้เกษตรกรได้ทุนคืนและมีแรงในการทำต่อไปครับ
คนบ้านเดียวกันแต่คนนี้
ครับครับคนเมืองกาญครับ
เขาอยู่เขาอยู่กาญจนบุรี
ผมอยู่ ผมอยู่ธรรมกา
ครับผมได้คำเตี้ยนะครับครับผมอยู่ทางอำเภอท่าคำเตี้ยครับ
อ่า อ่า
อ๋ออยู่ร้านคำเตี้ย
กาญจนบุรีครับผมครับก็เป็นพื้นที่เกษตรครับปลูกพืชผลมีหลายอย่างครับที่
ไม่ไม่ไม่ขนอ้อยมาขายด้วยอ้อยราคาถูก
อ่าอ้อยของมีโรงงาน
อ้อยขายได้ไหม
โรงงานของเราซื้อเลยครับ
โอ้เล่นของยาวเลยนะเรา
โรงงานรับซื้อ
เอาคนไหนมาพี่ปิ๊กเจอยัง โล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 พี่ปิ๊กมาหรือยังเอ่ย
ฝักใหญ่อะเนี่ยฝักใหญ่
คนไหนมาหาพี่ปิ๊ก
โลละแปดบาทครับอันนี้ถุงห้าโลสี่สิบบาท
ช่วยเกษตรกรเลยแปดบาทถูก
ไปเหมามาจากบุรีรัมย์หรือไงเมื่อวาน
ฝักใหญ่ฝักเต็มเต็มเลยนะครับ
พี่ยาไปบุรีรัมย์มาแล้ว อันนี้ของเมืองการ
อ๋อเหรอ
อันนี้เขาปลูกเองขายเอง พี่นาทีสัมภาษณ์เขาด้วยนะ
ที่สามารถไว้ได้สอง
พี่เอาไม้ไหม
ต้มได้ปิ้งได้ย่างได้นะครับทำน้ำนมข้าวโพดได้ข้าวโพดคลุกเนยได้ครับผม
พี่นาทีเอาไม้ไหม
ครับผมนี่ครับก็คือเนื้อนี้เลยครับ ทานไม่หมดเก็บไว้ได้เลยครับ นี่ครับข้าวโพด นี่ครับ
ฝักเต็ม
อันนี้คือเม็ดมันยังเต่งตึงคือ
มีเยอะค่ะเนี่ย
ยังไม่แก่จนเกินไปนะครับ ก็คือสามารถเก็บไว้ได้สองสามวัน
สวยค่ะเนื้อเนี่ย
ถ้ายังทานไม่หมดก็เก็บเอาไว้ได้ครับ ก็เนื้อเขายังสดอยู่ครับ เนี่ย
สดสดมาจากไร่เลย
เต่งตึงผิวเนี่ย เนี่ยครับ ก็ข้าวโพดจริงๆก็ อ่าประโยชน์เยอะนะครับ คือคนทานเนี่ย ทานได้มีประโยชน์เยอะครับมีวิตามินสูงครับก็คือไปทำน้ำนมข้าวโพดได้อะไรได้ครับ สามารถทำ เก็บไว้ได้
เอาแล้วแล้วข้าวโพดไอ้สีขาวกับไอ้สีเหลืองนี่มันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
สีขาวกับสีเหลืองนะครับอ่าสีขาวเนี่ยเขาจะเรียกข้าวเหนียว
ขอดูขอดูสีขาวหน่อยดิ
สีขาวมันหมดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เก็บไว้ให้ดู ไหนฮะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ก็เอาไปดิ
อ๋อสีขาวหมดแล้วเหรอ
ได้เลย
ไม่รู้ว่ามาเยอะป่ะ
อันนี้
โอ้ขาว
อันนี้อันนี้นี่ครับเราเทียบไปดูอันนี้คือข้าวโพดขาวขาวขาวม่วงนี่เขาเรียกขาวม่วงขาวนี่จะมีขาวม่วงขาวล้วนแล้วเดี๋ยวนี้มีขาวชมพูนะครับอ่าพันธุ์ใหม่เป็นขาวชมพูแต่อันนี้เขาเรียกขาวม่วง ก็คือจะมีสองสีเขาเรียกบางคนก็เรียกสองสีข้าวเหนียวสองสีขาวม่วงนะฮะอันนี้หวาน หวานหรืออย่างก็คือเรียกเหลืองก็คือเรียกตามสีเหลืองเขาเรียกข้าวโพดหวานทำไมถึงเรียกข้าวโพดหวานเพราะว่า หวานมาจากรสชาติของข้าวโพดที่เอาออกมาคือมีรสชาติหวานเดี๋ยวนี้คือเขาพัฒนาสายพันธุ์ออกมาต้มหรือว่าย่างอะไรเนี่ยจะมีรสชาติของข้าวโพดโดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งก็จะมีรสชาติหวานในตัวของเขาเลยครับผมก็คือจะได้รสชาติแบบธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งนะครับอ่า
อืม อืม
ก็คือ ได้รสชาติของข้าวโพดเต็มๆเลยครับผม ครับสองสีนะ ในตลาดข้าวโพดผักสดก็จะมีข้าวโพดหวานข้าวโพดขาวม่วงเนี่ยครับ อ่า
ตอนตอนนี้คนกำลังนิยมข้าวม่วง
อ่าขาวม่วงก็นิยมข้าวโพดหวานก็นิยมเพราะว่า ข้าวโพดอ่าอันเนี้ยสามารถไปทำไอติมข้าวโพดได้
อืม
น้ำนมข้าวโพดนะครับอ่าแล้วก็ข้าวโพดคลุกเนยอ่าบางคนเนี่ยซื้อไปอย่างเงี้ยเอาไปแกะเม็ด แกะเม็ดก็ไปทำข้าวโพดคลุกเนยได้ก็ได้ อ่าก็สามารถไป ต่อยอดจากอื่นได้ อ่าเป็นข้าวโพด
โอเค
ย่างข้าวโพดคลุกเนยหลายอย่าง